สวัสดีค่ะ เช้านี้สดใสหัวใจฟุ้งฟิ้งค่ะ มาดูรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รวมตัวกันนะคะ ไม่เอารุ่นเล็กรุ่นใหญ่มารวมตัวกันค่ะ มีรุ่นเล็กจิ๋วด้วยค่ะ สามกุมารก็มาเล่นกับพี่ๆด้วยนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นแม่ เจอพี่ๆเยอะแยะเลย ไหนทำอะไรของแม่ร่วงอีกลูก ฮะ แตกหมดเลย เรานี่ถุงทองเอ้ย ไหน ไหนสามกุมาร ตื่นเต้นตื่นเต้น มีเสียงกุ้งกิ้งด้วย แล้วพี่ๆอยู่กันเต็มเลย เด็กค่ะ พี่ทิวเล่น พี่ทิวเล่นได้แล้ว ถุงทองไม่เอาลูก ดูนะคะ ดูถุงทอง คนอื่นเขาเล่น เขาซุกซนอยู่คนเดียว อย่าแรงสิลูกพี่ทิว อ่ะ สามหนุ่มเลยไม่เล่นเลย พี่ๆมาแย่งเล่นหมดใช่ไหมลูก โอ้ พวกพี่ๆมาแย่งผมเล่นหมด ผมเลยไม่ได้เล่นเลยแม่ ผมเลยขอนั่งเชียร์อยู่ข้างๆ สามกุมารก็เล่นอยู่ตรงมุมโน้นค่ะ อยากมาเล่น แต่พี่ๆกระโดดแรงกันเหลือเกิน อย่าทำน้องลูก ทองกวาวอย่าทำน้องนะ คิดว่าไม่นานแบบคงจะเข้ากันได้ดีอะค่ะ ถ้าแบบนี้ เล่นไหมลูกสามกุมารน้อยของแม่เล่นสี่กุมารเล่นไหม ออกมาออกมาเล่นมาออกมาเล่นมา เร็วแม่ให้เล่นเร็ว พี่ทองเอกพาน้องเล่นลูกพาน้องเล่นเร็ว เร็วพาน้องเล่นเร็วเร็ว พาน้องเล่นนะลูกนะ FC อยากดูพวกหนูเล่นด้วยกันลูก แต่แค่นี้ FC คงชื่นใจแล้วแหละได้เห็นพวกหนูได้อยู่รวมกันแล้วไม่ทำอะไรกัน นะ เดี๋ยวอีกหน่อยบ้านเราคงจะคึกคืนกว่านี้นะลูกนะ ถ้าพวกหนูเข้ากันได้มากกว่านี้ค่ะตอนนี้ก็คือขาดแต่แม่กำไลทองค่ะ ถ้าแม่กำไลทองเข้ากับน้องๆตัวเมียได้จะดีมากๆเลย เพราะว่าแม่กำไลทองเขาจะเข้าได้เฉพาะกับพี่ทิวแล้วก็พี่ทองเอก ทองแท่งอยากเล่นเหรอลูกอ๋อทองแท่งอยากเล่นด้วยแม่ แม่ผมอยากเล่นมันเสียงกุ้งกิ้งดี เอออยากทำน้องอยากกดหัวน้องสิ พี่ทองเอก แสดงความเป็นพี่ใหญ่เอามือมากดหัวน้อง ส่วนสองคนนั้นไปนั่งเฝ้าน้องเล็กค่ะ ทองสุกกับทองกวาว ไปนั่งเฝ้าสามกุมารสามกุมารจะเล่นอยู่มุมโน้น มาลูกมาเล่นด้วยกันมา มาเร็วมาเล่นด้วยกันกับพี่เร็ว เร็วเร็วมาเล่นกับพี่นะ มา มาเล่นกับพี่ทองแท่งเร็วเร็ว เร็วเร็วทองหยิบ ทองหยิบมาเล่นกับทองแท่งแล้วลูกมา มา มา น้องตัวเล็กพี่ทิว ลาตัวใหญ่กระโดดแม่ก็กลัว กลัวจะไปทับตัวเล็ก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน ที่เมตตาคอยช่วยเหลือเวลาเด็กๆไม่สบายต้องไปหาหมอ ที่ได้คอยสนับสนุนมา แม่กิ่งกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ เดี๋ยววันที่ 21 3 กุมาร 4 กุมารก็จะต้องไปฉีดวัคซีนอีกแล้วค่ะ เดี๋ยว 21 กุมภา 24 กุมารก็ไปฉีดวัคซีนเข็มที่2แล้วนะคะ แม่ลูก พวกผมฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วครับ อีกไม่กี่วันครับ เด็กน้อยเริ่มเล่นอุโมงค์เป็นแล้วค่ะ เริ่มได้เล่นอุโมงค์กันแล้วนะ พี่ทองกวาว พี่ทองกวาวทำอะไรน้องลูก ฮะ อยากเล่นกับน้อง ดูท่าทางอยากเล่นกับน้องค่ะ ทองกวาว แต่ก็ยังมีเสียงขู่น้องอยู่ ทำไมลูก หืม หืม สุดหล่อของแม่ ทำไม จะอ้อนอะไรแม่อีก กินจนพุงป่องหมดแล้วเนี่ยเราเนี่ย ดูสิเนี่ย FC ดูนะคะ ดูพุงเขา กินไม่มีหยุดเลย เด็กคนนี้ ร้ายมาก ร้ายมาก ไปไล่พี่ อะไรจะร้ายขนาดนั้น ไปไล่พี่ทองกวาวได้ไงลูก ตัวแค่นี้เอง ตัวแค่นี้รู้จักไล่ค่ะ ไล่พี่ทองกวาว ไม่รู้จะไล่หรือจะเล่น งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รักและเมตตา ขอบคุณค่ะ